สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่น 4 ประตูนะคะ รุ่น XLT นั่นเองนะคะ ราคา 902,000 บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแอนใส่อะไรอะไรให้บ้างนะคะ แต่งอะไรให้บ้างอย่ามาดูกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าม้านะคะ มีไฟ 3 จุดนะคะ แล้วก็ขีบแดงด้านข้างนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มากันชนนะคะ กันชนเป็นของยี่ห้อฮาร์เมอร์จ้า มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้าสองข้างนะคะ มีกันแข้งสีแดงด้านล่างด้วยนะจ๊ะ มาที่ด้านบนนะจ๊ะ จมูกเป็นจมูกทรงฟิตนะคะ ตัดดำด้านนะคะ แล้วก็รูปด้านหน้า <laughs> ด้านหน้าเป็น รูปด้านหน้าเป็นตัวม้านะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ไฟค่ะ ไฟเป็นแบบไฟมาสแตงนะคะ วิ่ง 3 step แบบนี้แล้วก็มีไฟ daylight นะคะ ในตาไฟเป็นสี red eye ค่ะ ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อเป็นแบบ 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบหมุดนะคะ ซึ่งเข้ากับแม็กลายนี้ลายยอดฮิตลายนางฟ้านะคะ ลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ 265/60 R18 นะคะ แม็กขอบ 18 นั่นเองนะคะ ลายยอดฮิตเลยค่ะดำขีดแดงจ้า แล้วก็มาต่อกันที่สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ลูกค้า request มาแบบนี้นะคะ นี่น้องแรดสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ประตูมือจับแอนก็ครอบให้เหมือนกัน แล้วก็ใส่กันสาดราวหลังคาเป็นแบบดำด้านให้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะ เราใส่ roll bar ให้เป็นของ Outlander นะคะ เป็นแบบขายาวแบบนี้เลยนะคะ สามารถใช้งานได้จริงมัดของได้จริง แล้วก็มีไฟ ท้าย ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบพรมดำปีกผีเสื้อนะคะ เป็นไฟ daylight แบบนี้เลยค่ะ วิ่งเป็น 3 step ค่ะ ด้านหลังนะคะ ใส่กันชนหลังให้นะคะ เป็นของ Outlander ค่ะ แบบนี้เลยมีห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ รุ่นนี้รุ่น XLT ค่ะ ดูด้านในกันเลยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะคะ หน้าจอนะจ๊ะ หน้าจอเป็นหน้าจอ 8 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 speed นั่นเอง 160 แรงม้าจ้า สวยมากๆเลยนะคะ สวยไหมมาซื้อกับแอนนะคะ โทรหาแอนค่ะ 0989825166 นะคะ แล้วก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ ไฟแนนซ์ผ่านแอนขับรถส่งลูกค้าถึงบ้านด้วยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ